สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสี่ยแจ็ค ดั้มซิ่ง วันนี้ก็เริ่มลุยงานนะครับ งาน 500 เที่ยว น่าจะไม่อยู่ครับ ลงงานเป็นวันแรกครับวันนี้ เนื่องจากเมื่อวานเคลียร์ลิงทั้งวันครับ จารย์กบขุดตอ นี่ครับ สระลูกนี้ก็ถมเหมือนกันครับ เอา มาแล้วครับ ฟูโซไฟเตอร์ โอ้ รถแรงครับ รถแรงในตำนาน <laughs> รถแรง ตอนนี้ก็จอดพักเที่ยงครับ วันนี้เถ้าแก่พาไปรับทานอาหารนอกบ่อครับวันนี้ กินอาหารตามสั่งแซ่บๆ <laughs> วันนี้เมนูพิเศษครับวันนี้ กินข้าวนอกบ่อครับ เอา เลือกที่เทเลยครับ ฟรีสไตล์ อยากเทตรงไหนก็เทเลยครับ แต่อย่าเทเตลิดแดน <laughs> นี่แหละครับพื้นที่ โอ้ สระลูกนี้ก็อยู่ราวๆ เกือบ 100 กว่ารถครับนี่ 200 กว่ารถ 200 รถนี่แหละครับ 100 รถไม่น่าจะพอครับนี่ ลึกครับ ลึก ตอนนี้ก็เทลานกว้างก่อนครับ เนื่องจากคนขับรถไถไม่มี <laughs> เทอัดกองไว้ก่อนครับ วันนี้เถ้าแก่มาขับรถไถ เอา ขับไปไหนนะ ไม่จอดร่มบ่ วันนี้ก็วิ่งกันอยู่หกคันครับ วันนี้หกคัน เสี่ยเกมมาแล้วครับวันนี้ อ้าว ฝั่งนี้ก็มีแมคโครแคทครับ 120 ไม่รู้ของใครครับ <laughs> ไม่กล้าไปถ่ายครับ เจ้าของไม่อยู่ ไม่กล้าเดินไปดูครับ <laughs> อยู่ใกล้กันครับ นี่ ฟ้าลั่นก็จอดในร่มมะม่วงนี่แหละครับ หาร่มจอดครับ เอารถไปกินแค่คันเดียว สองคันพอ เอาไปเยอะเถ้าแก่ว่ากลัวไม่มีที่จอดครับ เอา กลับมาแล้วครับ <laughs> ไปรับตั๋วครับ เถ้าแก่อยู่ตรงนั้นแหละ กับนายหน้า คอยแจกตั๋วครับ เอา รับตั๋วเสร็จมาหาร่มเหมือนกันครับนี่ <laughs> จอดตากแดดไม่ได้ครับ โอ้ ร้อนพี่น้องเอ้ย วิ่งไม่ไกลครับ วิ่งไม่ไกล ขาละ 2 กิโลครับ ไปกลับ 4 กิโลครับ วิ่งได้คล่องด้วยวันนี้ วันนี้ถือว่าทำงานสายนะครับนี่ เทแป๊บเดียวเองครับ เกือบ 100 รถแล้ว <laughs> วิ่งดินกันวันนี้ น่าจะได้คันละ 10 กว่าเที่ยวแล้วครับ ครึ่งวัน หาที่จอดครับ หาร่มจอดเอาเอง ตอนนี้ก็ให้เสี่ยเกมครับ โอ้ ขออภัย เสี่ยเกมไม่ใช่คันสุดท้ายครับ ป๋าเบิ้ม ป๋าเบิ้มสายควันวันนี้ก็ยางรั่วไปแล้วครับ แต่เช้าเลย <laughs> ไม่รู้ว่าโดนอะไร อาจจะยางเก่าแล้วครับ ยางโหลน วิ่งเจอความร้อนก็อาจจะรั่วปกติครับ ไม่น่าจะโดนอะไรนะวันนี้ ป๋าเบิ้มครับ ยางรั่ว คันสุดท้ายครับ ป๋าเบิ้ม รับอาจารย์กบมาครับ นี่แหละครับ ข้างๆ กันก็มีแมคโคร แต่ว่าทำไมเขาไม่เอาครับ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ <laughs> ว่าทำไมถึงเลือกเอาทีมงานชาติเจริญทรัพย์ นี่แหละครับ เดือนนี้ก็วันที่ 1 วันที่ 1 แล้วเด้อพี่น้อง ใครได้เลขอะไรก็ขอให้หมานครับ ขอให้มันหมาน หลังจาก 4 โมงก็รู้ข่าวครับ <laughs> นอนอยู่บ่อครับ ไม่ได้เลขอะไรเลย เอา มาแล้วครับ ฮีโน่เขียว เดินหอบมาแต่ไกลเลยครับ รถดั้มซิ่งนนแดง โอ้ จวดครับพี่น้อง วันนี้จวดอย่างเดียวครับ วิ่งไม่มีขึ้นทางดำครับ เพิ่งมาขึ้นก่อนจะเทเนี่ยครับ ก่อนจะถึงเป้าหมายนี่แหละ ประมาณ 200 เมตร <laughs> นอกนั้นถนนแดงหมดเลยครับ ยันบ่อเลยครับ ถนนแดง เปลี่ยนเส้นทางการวิ่งใหม่แล้วครับ ไม่ต้องผ่านหมู่บ้านครับ วิ่งได้เย็น วิ่งแต่เช้าได้ครับ เลิกเย็นได้ครับ ไม่ต้องผ่านหมู่บ้านแล้ว แค่มาก่อนถึงร้านวัสดุก่อสร้างกับที่เทประมาณ 200 เมตรครับ ขึ้นลาดยางมา ไม่ต้องผ่านหมู่บ้าน ผ่านโรงเรียนครับ วิ่งได้ จัดเลยครับ งานนี้ ลุกแต่เช้าครับ พรุ่งนี้น่าจะอยู่ลงตัวครับ พรุ่งนี้น่าจะได้คล่องครับ เพราะว่าวันนี้มัวแต่เซอร์เวย์เส้นทางอยู่ครับ <laughs> ขับสำรวจเส้นทางครับ วิ่งได้สามเส้นทางนะครับนี่ แต่ว่าเส้นทางอื่นจะไกลครับ ขาละ 4 กิโล ขาละ 3 กิโล แต่ว่านี่เราเลือกวิ่งตามคันคลองครับ วิ่งตามคันคลอง ถนนแดง <laughs> แต่ใกล้กว่าครับ ประหยัดน้ำมันด้วย เน้นประหยัดครับ ประหยัดเอาไว้ก่อน ระยะทางเป็นสิ่งสำคัญครับ โอ้ มีทางไปด้วยนั่นนะ ผมไม่รู้ครับเมื่อกี้นี่ ผมขึ้นกระแทนาน้อยๆ นี่แหละเมื่อกี้นี่ <laughs> ขับขึ้นเลย โอ้ มีทางนี่ทางนู้น ไม่ได้ดูครับ <laughs> ขึ้นกระแทนาเลย โอ้ มาอีกแล้วครับ โอ้ NPR นี่ครับ ต่อตูดกันมาเลยครับ รถเล็กตักก็จริงครับ จิ๋วแต่แจ๋วครับนี่ ตักไม่แพ้กันกับรถใหญ่แล้วครับ <laughs> วิ่งดินตามตูดกันมาเลยครับนี่ โอ้ คาแรงครับ ต้องหลบให้ทันครับคันนี้ คาแรง ต้องมองกันให้ดีครับ <laughs> ตั้งโค้งเยอะด้วย คาแรงนี่มานี่ โอ้ อันตรายครับนี่ <laughs> เด็กน้อยครับ เด็กน้อย เด็กน้อยบอกดื้อด้วย <laughs> มึนครับ ขับรถดีแต่มึน บอกไม่ค่อยฟังครับ งี้ต้องโดนไม้เรียว <laughs> เอา ตอนนี้ก็เทแล้วครับ สี่คัน เหลือใครอีกเนาะ เสี่ยเกมกับป๋าเบิ้มครับ เสี่ยเกมกับป๋าเบิ้ม ตีท้ายครับ สุดจัดครับคันนี้ ยกแค่ดำฝาท้ายเกือบถึงพื้นแล้วครับ <laughs> เสามันสูงครับ เสาข้างหลังสูงครับ ยกดำก็ได้สูงด้วย จมดีดสบายครับคันนี้ ไม่ต้องหาไม้รองเลย เพราะว่าดำมันยกได้สูงครับ เอา เสียงใครน้อนี่ โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่ลงจากรถมาแล้วนี่ <laughs> โอ้ รถดั้มซิ่งรถดินแดงครับ เอา รออีกสองคันครับ พี่น้อง ได้รับทานข้าว เอา มาแล้วครับ คิตตี้ มาแต่เสียงครับ รถยังไม่มา <laughs> โอ้ เสียงมาก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย นู่ มาจริงๆ แล้วครับ เสียงพอเสียงครับ เบรกพอเบรกเลย
ไป 4 วันครับ คลิปที่เสี่ยเกมหว่านแหจนหนำใจเลย
ถามว่าหว่านแหได้ปลา ขายปลาได้กี่บาท ขายปลาได้ 100 ครับ แต่หยุดงาน 4 วัน <laughs> คุ้ม คุ้ม ทิ้งเงินหมื่นครับ มันสู้ทิ้งเงินหมื่นไปหว่านแหครับ นี่ใจมันได้จริงๆ ครับคนนี้
เขาวิ่งกัน 3-4 วันเห็นเงินหมื่นแล้ว เสี่ยเกมไปหว่านแหวัน 3-4 วันเห็นเงินร้อย
ขายปลาได้ 100 เดียวครับ พาเมียกินมาม่าอีกต่างหากนี่
<laughs>
หว่านแหแบบไหน พาเมียกินมาม่านี่ โอ้ ไม่ไหวเลย นี่ครับ วันแรกของเดือนและก็วันแรกของเสี่ยเกมครับ ที่มาวิ่งดินเนาะ <laughs> ไปคันนี้มั้งกินข้าวนี่ คันนี้มาใหม่เนาะ น้ำมันเขาเยอะ
เห็นไหม ยังไม่เติมน้ำมันเลย
นี่
เออ น้ำมันจะหมดแล้วนี่ ต้องเติมแล้ว
พี่ใส่ถังหนึ่งแล้วนี่
ใส่ถังหนึ่งแล้ว เพราะเมื่อวานวิ่งไปบ้านกรวดเลยดิ
นั่นแหละ ถังหนึ่งแต่เมื่อวานนะ
ใช่
อ้าว อันนี้ก็มาเหมือนผมแหละครับ นี่เสี่ยเกม <laughs> อ้าว ขึ้นกระแทนาครับ เออ เออ แน่ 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 <laughs> แก้ว แก้ว ใผได้เลขก็บอกนำเด้อครับ นอนบ่อบ่ได้หยังเลย ได้แต่ 40 <laughs> 40 อาจารย์กบมักครับ มักคัก ฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมพาสัมภาษณ์คนมาจากหว่านแหครับ 4 วันเต็มๆ ว่าได้ปลากี่ร้อยกิโลครับ <laughs> โอ้ เสี่ย สัมภาษณ์แน่ ไปหว่านแหมา 4 วันน่ะ ได้ปลากี่ร้อยกิโล เยอะแยะ เออ ขายได้จักบาท ขายปลาได้จักบาท
120
120 <laughs> อู้ พี่น้องเอ้ย ทิ้งเงินหมื่นครับ ไปเอาเงินร้อย เขาว่าความสุข
ของชอบเนาะ
ของชอบ หว่านแหไม่พอ พาเมียกินมาม่าอีกครับ <laughs> เห็นภรรยาเขาพูดเนาะ คุณพ่อแก้มือไหมใช่ไหม
ของชอบ
เออ ไหนเจ้าปลาเบิ้ม ได้ยินแต่เสียงรถเมื่อกี้นะ เอา มาแล้วครับ ป๋าเบิ้มสายควัน พระเอกของเราครับ งานนี้พระเอก เหมายางรั่วครับ รั่วทุกวัน <laughs> ป๋าเบิ้ม
อ๋อ ไม่รับพี่กบมาจ้ะ พี่กบไม่กินมั่งนี่ ไม่เห็นมาด้วย
จารย์กบน่าจะไม่กินครับ สงสัยคอหักอยู่ในรถแล้วป่านนี้
มาคนเดียว ป๋าเบิ้ม
ยังไม่ได้ตั๋วกันใช่ไหมเที่ยวนี้
ได้แล้ว ได้แล้ว ขับมาจอด เดี๋ยวก็เดินไปเอากับตาฮะอยู่นู่น แล้วก็ขึ้นรถไปกับเถ้าแก่เลย เอา
ที่ไหนได้ยัง
นี่ครับ เถ้าแก่มาแล้วครับวันนี้ มาวันแรกครับเถ้าแก่
ได้มาดูจมูก
คุมงานลูกน้อง เอา สายควันครับ วันนี้เป็นพระเอก
หว่านแห 4 วันจมูกลอกหมดเลยครับ
ขนาดรองพื้นไปอย่างหนาเนาะ
<laughs> หยุดงาน 4 วัน หว่านแหขายปลาได้ 120 โอ้
ขายซ้ำนะ ซื้อซ้ำ ซื้อหน้าด่าน
เอารถมาจอดร่ม
อ่ะ โอเคครับ
ในรถนั่นน่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ